ยมันบ่ได้เลยมันคือรูปร่างหนูเลยอ่ะเมื่อกี้อะ
เมล็ดมาดิ
มันค้างอ่ะ
ทิ้งขยะเลย
ออกแล้วเข้าใหม่
ไม่
เมื่อกี้มันคือหนูเลยแน็ก
มันคือไก่ย่าง
มันคือหนู
ไก่
เขาบอกว่าค้างหายไปเลยเนี่ย
เอาออกแล้วเข้าใหม่
เป็นไหม
กินมาม่าไหม
กินเขาเลยเค็ดไง
นะ
กินไหม
เขาเลยกินเขาเลย
กินไหม แซ่บนะ แต่ว่าเส้นมันยังไม่ค่อยสุก เส้นมันยังไม่ค่อยสุก
มันจะไม่ยืงเหรอ
รู้จักไหม
หนูมันจะไม่ยืงเหรอ
ทุกคนค่ะอย่าลืมจิ้มตะกร้าเพื่อเป็นเกราะป้องกันของพวกเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่น้ำพริก
น้ำพริกอร่อยมาก
พรุ่งนี้ไปรับกี่โมงอ่ะ
แล้วหนู9 โมงแล้วพี่ไปกี่โมง
8:30
เออ ลูกนี่
จะตื่นบ่เนาะ
มันน่าสดอยู่แล้วมันไม่เป็นไร ก็ตื่นนะจาก8 โมงอาบน้ำแค่นั้นพอ ไปแต่งหน้าที่
ไม่อาบได้ไหมไปอาบอยู่นู่น
ได้ไปอาบที่นู่นตอนแต่งหน้าก็ได้นะจริงๆอ่ะ
<laughs> เกินไป อยู่สตูอยู่ไหน
บ้างพรุ่งนี้
พูดไม่ได้ดิอะไรนะ
เตรียมอะไรบ้างพรุ่งนี้ได้เตรียมชุดไหม
ไม่นี่
มันเตรียมอะไรคืออะไร
เล่นเหมือนเดิม
อะไรนะ
ไม่ได้แจ้งกองหรอกองไม่เห็นบอกให้เตรียมเลย
ไม่รู้พี่ลองทำมา
ให้เตรียมพวกของ safety เฉยๆอะ
กองไม่ได้แจ้งให้เตรียม
เตรียมของ safety
ก็แค่นั้น
ไม่ดีดเลย
อืมอร่อยว่ะ
มันหมดยัง
พี่กินข้าวแล้วนะแต่พี่หิวอีก
หิวอีกเหรอ
พี่จูจูจนหมดท้องเลยอะ
บอกแล้วของเขาดีจริง
โหดจริงจูจนเกลี้ยง
มาม่าอร่อยเท่าหนูหรือเปล่า
ถ้าหนูนาอร่อยกว่าแน่นอนแต่ถ้าหนูแน็กอะคนละเรื่องเลย
เอ้ยเกินไปเดี๋ยวเขารู้
หรือว่าเคยชิมมาแล้วเหรอ <laughs> เราเล่น
หนูไงหนู
หนูนา
เออ
เคยกินหนูนาแล้ว
อร่อยออก
บ่อ
ไม่อร่อยนะแต่ก็กินจนหมดอ่ะ
พี่นึกว่ามันเป็นหมูหรือไก่สักอย่างที่พี่
ไม่เห็นไหมสุดท้ายไม่มันคือการถ้าสมมติเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วมันอร่อยไหมสรุป
มันก็กินได้แต่มันแปลก
เนี่ย
มันกินได้แต่มันแปลกอ่ะ มันแปลกมากเลยนะ
ไม่แปลก
หนูกินจนสิ้นแล้วไง
ก็มากินบ่อยๆถึงจะได้ชิน
ข้าขอกินมาม่าตลอดชีวิตดีกว่า
<laughs>
그럼 사례가 충분할 것도
ทำอะไรอ่ะ
อีกคนนึงแท้หมูอีกคนนึงดูดมาม่า
아니 그 무슨 장사,
คู่รักนักกิน
อันนี้ซี่โครงทอด
사 업이라고 해야 되나?
เอายอมรับเลยว่าเป็นคู่รักอะ
นักกิน
ซี่โครงหมูทอด
내일도 없을
เฮ้ยหนูพูดออกมาเอง
도움이 될 겁니다.
ก็แปลว่าหนูรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น
ไม่เราไม่ปฏิเสธหรอก
형, 그만.
아니요.
กินมาม่าเหรอมาม่าอร่อยมากเลยครับ
전 하지 않을 겁니다. 서약이, 사례 그런 게 저한테 왜 필요 하죠?
มาม่าอร่อยมากเลยครับ
무슨 권리로 이런 요구를 하시나요? 그것도 아주 무례하게.
คืนนี้หนูตีมปะ
비밀은
ไม่เกินเที่ยงคืนครับ
อ๋อเออว่ะพรุ่งนี้ทำงานกันนี่หว่า
전 아닙니다. 잘못이 없으니까.
แล้วพรุ่งนี้ถ่ายงานอ้วนแน่เลยอ่ะ
서로 사과를 안 하는
อยากให้ป๊าป๊าทำมาม่า
나 이 사람
โอ้
서아리 씨한테
เสนอไหมเราลงทุนด้วยกันสองคนเราลงทุนด้วยกันสองคน
ชื่ออะไรอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
관용이나
เออได้ไหมย
경고? 몰라.
ต้องเอารสที่แซ่บที่สุด
그만해 요.
그러 니까
ไงอยากมีรสแบบรสยำ
รสสแน็ค
절대 쉽게 끝내자고.
จ้าแซ่บจ้าแซ่บสุดละไม่มีใครสู้ละ
그 준경이랑도 아무 사 이 아니면 뭘 믿고 가? 지위, 위치, 수준 뭐 이런 거 몰라요?
อืม
지금 그쪽이 뭘 해야 하는지
แซ่บสุดแล้ว
กินไหมมีใครอยากกินมาม่ารสสแน็คไหม
아주 영. 이미 이 정도 뭐
นี่ไง มาม่าโดยสแน็ค
너무 후죠.
อย่างนี้เลยยกถ้วย
뭐? 알아요.
ออกแนวติดใจ
아.
준경이까지 데리고 사주셨 는
รสหนูนา
แสดงว่าพรุ่งนี้รับพี่ไผ่กดหนูสิ
수준 뭐?
ฮะ
내 딴엔 최대 한 불리한 수
อยากตื่นสายไหม
뭐? 불쾌해요? 아니, 내가
อยากตื่นสายมานี่
ทำไม
네.
ไม่มันสิคล้ายเครื่อง
บอกค่าค่ะ อ้อดูอยู่
ออกแนวอ่ะ
정
นมกล้วยเล่นแกละ
ไม่ยังอยู่กินโค้กครับ
อ๋อโอเค นั่งเป็นอะไรกันอยู่กันหลายคนเลยเหรอเสียงหลายคน
เรากินข้าวเนี่ยรอน้องทำกับข้าว
ยังทำอยู่เหรอเนี่ย
เหลือเล้ง กำลังต้มเล้งมากินไหมมาแทะเล้งไหม
ถูกมีเล่นด้วย แทะหนูใช่ไหม
ถ้าเธอต้องการเราพร้อมเสิร์ฟ
싫어요.
พูดเป็นงั้นแหละ
압 니다.
ใจไม่กล้าพอ
한 번 이라도 말을 좀 들으라고요. 그리고 방식은 치졸했지만 진 변호사 말이 맞아요.성아리 씨는
อืม
저와 같이 일 해봤어요.
ใจไม่กล้าดิ
เอาบางส่วนไปลงเลยปะ
당신이 어떤 사람인지 알아요.
กลัวหรือเปล่า
하지만 원하는 대로 모든 걸 하다간 다칠 수 있어요.
ฮะ
กลัวติดใจหรือเปล่า
상관 없어요.
ติดอยู่นี่ไง
난 내가 원하는 대로 할 거예요.
ทุเรียนมันแซ่บมันบอกเห็นมีคนบอกว่ามาจัดทุเรียนซ้ำด้วย
ไม่แต่ทุเรียนอร่อยมาก พี่ไผ่เหรออ๋อไม่
ใช่ อะไรนะ
เอาทุเรียนใส่ช่องฟิตอะแล้วมันเป็น ไอติมอะ
หรอ
อร่อยมาก
เดี๋ยวทำมั่ง ไม่มีทุเรียนในตู้เย็นอยู่พูหนึ่ง
เออเอาใส่ช่องฟิตเลยแต่ว่าอย่าใส่แบบค้างคืนนะตื่นมาฟันแตกนะ
อ้าวเหรอต้องใส่กี่ชั่วโมงอ่ะ
เอาจริงๆ4-5 ชั่วโมงก็กินได้แล้วนะ
กะว่า
จริงปะ อ๋อมันกำลังเป็นแบบ แข็งๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พี่จนหมดแล้วอะ
나한테
หมดยันน้ำอะหนูยังไม่ได้กินข้าวอีก
뭐 아니지.
ไม่เหลืออะไรเลยโซเดียมมาอยู่ในร่างกายข้าหมดแล้ว
부정경
ถามเดวิดดูไม่เป็นตัว
โซเดียมพี่ใหม่มันเค็มนะ
나가지. 그게 뭐든 그냥 해버리면
อ่า
수첩 사
ลั่น
거기에 사활이 깨어나지 말고.
ยิ้มให้ใครอ่ะ
ยิ้มให้ตัวเอง
เรียกพี่เป็นตัวเองแล้วเหรอเนี้ยใช้แทนตัวเองแล้วเหรอ
เฮ้ยอันนี้ออกแนว
งำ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 
มันมีไม่อยากมีลูก
ขนาดแก้วที่บ้านแก้วที่บ้านยังกินแก้วนี้เลยคิดดูอ่ะ
เวอร์มาก
เฮ้ย ไม่ละรูปนั้นแบบจมูกพี่โคตรบานเลยอะ
ผมพูดไม่พออ่ะ
รูปนั้นจมูกพี่บานมาก
ไม่ต่าง
ไม่พออ่ะ
ฮะ
หนูพูดไม่พอเลย
ไม่เห็นได้ยินเลยไม่เห็นได้ยินเล้ย
ดีแล วเพราะว่าอึบทันเมื่อกี้อะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
เกือบมาก
เห็นไหมมันก็ดีทำไมหนูกดมันก็ดี
หนูกดค่ะ
หนูกินไหม
มันก็ดี
อี
มันร้อน
กินอะไร
ขนม
จะให้มันเก่งอย่างนี้นะตอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เนี่ย
ให้มันเก่งนะตอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ
นี่มันคนละด้านปะวะหนูด้านไหน
หนูฝั่งนี้
พี่ด้านนี้ ง่ายหนึ่งเอามาแล้วดิ ไอ้บ้าเอ้ย ทางไกลอะเนาะ
แต่ว่ามันต้อง
หนูไปตอนไหนแล้วบอกนะพี่ไปพร้อมหนู
뭐 하고 있었어?
ไปไหน
วันนั้นก็เอาเกลือกินมันก็ไม่ได้ใส่
ลงไม่ใช่หรอ
ใช่เดี๋ยวหนูจะลงแล้วสักพักหนูจะลงแล้ว
แล้วไง มันได้บางทีมันเยอะไป
เดี๋ยวจะลงแล้วก็ไปกินข้าวอาจจะ stream เกมสักชั่วโมงนึงเที่ยงคืนก็จะไปนอนแล้ว
โอเค
อย่าเล่นเกมเยอะนะรู้ไหมเห็นนะว่าเกม
พี่โอ้โหก่อนจะบอกพี่หนูอะนอนเช้าพี่ไม่เคยนอนเช้าเหมือนหนูนะงั้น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 
ก็บอกแล้วให้แบกโน้ตบุ๊กมา
ฮะ งั้นก็แบกไปแต่เราไม่ว่างกันไง
แบกมาที่นี่
หนูอะ จะได้สอนอยู่เหรอ
내가 성함이
<laughs> จะได้สอนอยู่เหรอ
นี่ไงเอาแปดนอกสิ เลย
แรงสวยถูกใจแค่นั้นเอง
ตั้งในห้องก็แบบน่านั่งมอง
โอ้อยากมานั่งมองไหมล่ะ
แบบไหม
อย่างนี้
ที่ตักข้างบนอยู่อ่ะ
ล่อเก่งนะไอเด็กคนนี้
ไม่เคยล่อครับ
เพราะว่าพูดจริงหมดเลยครับ
ไม่จริงทุกอย่างคือการแสดง
อ๋อรู้อย่างเป็นการแสดงโอเคจะได้เข้าใจ
พูดหมดละ ทุกอย่างคือการแสดง
ถ้ามันกลับเข้ามาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะทุกคน
อ๋อนั่นไง PW ตรงหัวข้างบนอ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็
PW ไหนวะ Power 1เนี่ยนะ Power 1ใช่ครับ
จะไปแล้วล่ะ มันจะ5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
ทำไมมัน
ได้ครับ
กว่าจะกินข้าวเสร็จก็น่าจะเที่ยงคืนพอดีดูส่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
กูไหน
สวัสดีครับ กินข้าวเยอะๆนะจะได้โต
โอ้โตละ โตพอที่จะอุ้มพี่ได้แล้วกันครับ
ๆเอ้ย